อยากจะเลือกเวย์โปรตีนสักยี่ห้อหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าจะเลือกยี่ห้อไหนดี วันนี้ผมจะมาแนะนำสามยี่ห้อที่ผมชอบแล้วก็กินบ่อยที่สุดสำหรับคนที่อยู่ในช่วง lean หุ่นแต่ว่ากินโปรตีนไม่ถึง ตัวแรกเป็นเวย์ไอโซเลตของมาเทลตัวนี้ หนึ่ง สกู๊ปพลังงาน หนึ่งร้อยสิบแปด แคล โปรตีน ยี่สิบเจ็ด กรัม ไขมัน ศูนย์ กรัม น้ำตาล ศูนย์ กรัม บี ซี เอ ห้าจุดเก้า กรัม ตัวนี้กลิ่นช็อกโกแลตมีความหอมอร่อยเข้มข้น กินง่าย ลื่นคอ รสชาติดีมาก กินได้ประมาณ ยี่สิบสี่ ช้อน ตัว สอง เป็นเวย์โปรตีนไอโซเลตของ ไบโอวิท ตัวนี้เนี่ยกลิ่นชาไทยรสชาติเนี่ยผมชอบตัวนี้สุดและโคตรหอมอร่อยเหมือนกลิ่นชาไทยมาก หนึ่งสกู๊ปมีพลังงาน หนึ่งร้อยสี่สิบ แคล โปรตีน สามสิบสาม กรัม ไขมัน ศูนย์ กรัม น้ำตาลน้อยกว่า หนึ่ง กรัม บี ซี เอ อีกตั้ง เจ็ดจุดแปด กรัม ตัวไหนมี บี ซี เอ มากตัวนั้นยิ่งสร้างกล้ามเนื้อได้ดี กินได้ ยี่สิบสาม ช้อน ต่อมาตัวที่สาม เวบากิ ตัวนี้เนี่ยเป็นรส Rich Chocolate มีความหอมกลิ่นช็อกโกแลตมากเลย ผมว่ากลิ่นช็อกโกแลตเนี่ยเวบากิอร่อยสุดแล้ว ตัวนี้เนี่ยหนึ่งสกู๊ปมีพลังงาน หนึ่งร้อยสามสิบ แคล โปรตีน ยี่สิบห้า กรัม ไขมัน สอง กรัม น้ำตาลน้อยกว่า หนึ่ง กรัม กระปุกใหญ่แบบนี้เนี่ยกินได้ตั้ง ห้าสิบสี่ ช้อน สรุปถ้าให้เรื่องรสชาติเนี่ยผมชอบเวไบโอวิทกลิ่นชาไทยตัวนี้สุดแล้ว ส่วนรสช็อกโกแลตเนี่ยผมชอบช็อกโกแลตของเวบากิสุดแล้ว มันอร่อยมาก สาย lean หุ่นกินโปรตีนไม่ถึงชอบตัวไหนจัดได้เลยสาธิตการล่ะแล้วเราจะมาหุ่นดีไปด้วยกันอู้หู